สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับลักษณะงานของ Outsource นะครับที่เป็นในตำแหน่งของพวกทำเกี่ยวกับหลังบ้าน หรือที่เราจะเรียกว่า Backend นะครับซึ่งภาษาที่ได้รับความนิยมในตลาดของบ้านเราในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็น ผมขอแนะนำเป็นตัว Java นะครับ ซึ่ง Java นี้จะใช้ในการ พัฒนา Backend นะครับในองค์กรของภาครัฐต่างๆ หรือว่าทางฝั่งของ ธนาคารหรือว่าการประกันภัยนะครับ รวมทั้งในเรื่องของภาคโทรคมนาคมก็จะนิยมใช้ Java นะครับมาทำเป็น Backend ในลักษณะของ API ที่เชื่อมต่อกับ Database นะครับ คราวนี้ครับเรามาดูลักษณะงานของ Outsource ที่เป็นทางฝั่งของ Backend Java นะครับว่าจะต้อง มีกิจกรรมในการ ทำงานหรือการพัฒนาซอฟต์แวร์อะไรยังไงบ้างนะครับ ข้อแรกครับก็คือจะเข้าไปในรูปแบบของการออกแบบแล้วก็พัฒนานะครับ ซึ่งถ้าเป็นองค์กรที่มีทีมขนาดใหญ่ก็จะมีคนคิดดีไซน์มาให้เรา ซึ่งก็คือ System Analyst ดีไซน์ในที่นี้ก็คือเป็นการเขียน requirement ว่าตัว API ของเราหรือว่าตัวโปรแกรมของเรา นะครับใน API ย่อยของเรานั้นจะทำงานในลักษณะไหนบ้างนะครับ ต้องการที่จะไปเชื่อมต่อเอาข้อมูลส่วนไหนมา หรือว่ามีการประมวลผลข้อมูล ที่เอาออกมาจาก Database ในรูปแบบไหนนะครับ อาจจะเป็น API ที่เกี่ยวกับการทำ report อาจจะเป็น API ที่เกี่ยวกับการ insert ข้อมูลเข้าไปใน Database อาจจะเป็น API ที่เกี่ยวกับการลบข้อมูลตามพารามิเตอร์หรือว่าตามความต้องการที่ System Analyst ได้ออกแบบนะครับ ยังตัว API นั้นๆ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะรูปแบบของ requirement ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบของ Backend ว่า รูปแบบของ requirement เป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะ เอาไปทำในรูปแบบของ API ที่ใช้ Java Spring Boot นั้นทำยังไงครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องแรกก็จะรับผิดชอบในการพัฒนา API นะครับ ส่วนต่อมาครับก็จะต้องมีการทำงานร่วมกับทีมของ Front End นะครับลักษณะของการ integrate ระหว่างหน้าบ้านกับหลังบ้านนั่นเอง Front End ก็จะเป็นการพัฒนาด้วยภาษาที่เป็นอาจจะใช้ Angular React หรือว่า Vue.js นะครับถ้าเป็นรูปแบบของ Web Application หรือว่าถ้าเป็น Mobile ก็สามารถที่เรียกใช้งาน API ทางฝั่งของ Backend ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะมีวิธีการดู รูปแบบว่าหน้าบ้านเขาเรียกเข้ามานะครับแล้ว Backend นั้นต้อง มีการนำผลลัพธ์อะไรออกไปนะครับ เราจะดูรูปแบบกันยังไงนะครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีลักษณะงานที่จะเป็นการปรับปรุง API เดิม หรือว่าเป็นการปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบ ในเรื่องของรูปแบบของการ tuning ปรับแต่ง query ต่างๆ ให้สามารถที่จะทำงาน response time ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีการทำ API ที่ ช่วยลดในเรื่องของการ loading ต่างๆนะครับ การทำ caching ต่างๆ เพื่อลด การทำงานหนัก หรือว่าการทำงานหน่วงของระบบนะครับ มีการใช้ caching มาช่วยเพื่อลดภาระของโหลดในการประมวลผลนั่นเอง นอกจากนี้ครับก็จะมีในเรื่องของการ ทำรูปแบบ ของ Document ที่สามารถที่ให้ tester เข้ามา test ผ่าน API ของเราได้ เช่นการทำ Swagger นะครับ รูปแบบก็จะเป็นการ ติดตั้งตัว Swagger ลงไปในแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็ให้หน้าบ้านมาเรียก ทดสอบในการส่ง Request แล้วก็ดู Response นั่นเอง นอกจากนี้ก็จะมีการสื่อสารผ่านทีมงานต่างๆ อาจจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการสื่อสารนะครับ แอปพลิเคชันที่ใช้เกี่ยวกับการประชุม นอกจากนี้ครับยังต้องมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการ deployment นะครับ คือการใช้ tool ซึ่งแต่ละทีมโปรเจกต์ก็จะมีรูปแบบในการใช้ tool ที่แตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทีมงานที่ดูแลในเรื่องของการ deploy เราเป็นคน deploy เองหรือเปล่า หรือว่ามีทีมงานในการ deploy มา support เรา และเรื่องสุดท้ายที่จะ พบเห็นได้บ่อยๆในเรื่องของการพัฒนาตัว backend ก็จะเป็นเรื่องของ security หรือว่าความปลอดภัยของระบบ มีการใช้รูปแบบ authentication แบบไหน มีการใช้ งานโทเค็นหรือเปล่า มีการรักษาความปลอดภัยยังไง หรือว่ามีการ advance ขึ้นก็จะเป็นรูปแบบของการป้องกันช่องโหว่ต่างๆนะครับ ในการทำให้ตัวซอฟต์แวร์เรามีความปลอดภัย หรือว่าเพิ่มความปลอดภัยให้กับระบบ นะครับ และนี่ก็คือรูปแบบของลักษณะงาน outsource เบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ